ครับก็สวัสดีอีกครั้งครับ กับวันนี้ฮะ กับลองดูก็รู้เองฮะวันนี้มา ดูการเปลี่ยนประเก็น รถ สายพานนะฮะ คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ น้ำมันเยิ้มเลยนะฮะ ก็น่าจะประเก็นขาดรั่วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอด แต่ละอย่างแต่ละอย่างออกนะครับ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนแต่ละอย่างออก ทำเองฮะลองเองเหมือนเดิมครับ ลองดูก็รู้เอง อันไหนทำได้ลองทำดูครับเพื่อนๆอันไหนไม่ยากก็ลองทำกันดู อันไหนพอที่จะทำได้นะครับ ตายเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกทำได้ทำครับ ทำไม่ได้ก็ไปหาช่างครับ นะน็อต แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มีเบอร์แปด เบอร์สิบเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ประมาณนี้พี่ ไม่เยอะมาก ที่ต้องใช้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ ถอดตัวไหนกันบ้าง เพื่อนๆก็มาดูกันนะ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ต้องถอดท่อก่อน รถตัวนี้ต้องถอดท่อก่อนนะครับ ท่อกับตรงคอท่อนะกับเบอร์สิบ ตรงหูจับท่อนี่ก็เบอร์อ่าน่าจะ เบอร์สิบสี่นะฮะถ้าจำไม่ผิด ก็หมุนถอด ไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบร้อนเราเองทำเอง ของเราเองฮะ ได้ตรวจสอบของตัวเองด้วยนะฮะ ว่ามันดีไหมดีพอไหมดีใจไหมที่ทำได้ ประมาณไหนประมาณไหน ลองทำดูครับเพื่อนๆ หมุนเอา ขยับเอา ค่อยๆหมุนค่อยๆขยับ อยู่บ้านเองครับ ไม่ต้องรีบ ไปร้านก็ไม่ไหวอะ ไปร้านเอารถไปเวลาเขาซ่อมอยู่ เราก็ต้องเหมารถกลับเองฮะ เสียเงิน เสียเงินนั่งรถกลับอีก ถ้าไม่นั่งรอนะฮะ ก็ต้องนั่งรถไปเอาอีก อ่า อันนี้ลองทำเองอยู่กับบ้านนะ ไม่ต้องเสียเงิน นั่งมอเตอร์ไซค์ไป ไปรับไปเอานะ มีกุญแจนะ เบอร์อะไรเบอร์อะไรลองดูฮะ ทำมันเอง ค่อยๆถอดฮะ ศึกษา อันนี้ต่อต่อไปเราก็ถอดล้อฮะ ถอดล้อ เราถอดล้อไปนะ ครับถอดล้อออก ค่อยๆคลายฮะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆไขไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆว่างนะฮะ ลองทำดูนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดงานก็ลองทำดูด้วยตัวเองก็ลองดูนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วย นี่เราก็มาดูร่องรอยนะฮะ ว่าเราจะต้องถอดตัวไหนต่อ ก่อนถอดล้อดึงออกก็ถอดสายเบรกก่อนก็ได้นะครับ เพราะสายเบรกมันรั้งอยู่ ถอดสายเบรกแล้วค่อยๆดึงล้อออกได้ เนี่ยน็อตอีกหลายตัว ผมยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกเลยเนี่ย ตัวตัวตัวนี้นะนะครับ ตัวถ่ายน้ำมัน มันก็จะมีน็อต ยึดฝาเฟืองท้ายนะครับ เราต้องถอดเปลือกฝาเครื่องอีกนะครับ ฝาตรงนี้นะ ร่องรอยน้ำมันเยอะ เป็นคราบมาเลยนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราก็มาถอด อ่าฝาพวกนี้ออก นี่ผมก็คลายน็อตไว้หมดแล้ว ถอดแล้ว อ่ามีน็อตอยู่ข้างล่างอีกนะ ตรวจดูให้ดีนะน็อตเยอะครับ รถ คลิกเนี่ยฝาเครื่องเนี่ย น็อตเยอะ ถอดออกนะครับ วางไว้ดีๆนะ เดินไปเดินมาแล้วน็อตหายไม่รู้นะ นะฮะพวกนี้ถอดออกถอดออกนะถอดออกให้หมด ถอดออกก็เป็นอย่างเงี้ยเราจะมีน็อตด้านในอีก เนี่ย เนี่ยแล้วก็มีด้านบนอีก นะด้านบนตัวนี้ผมชี้ไว้แค่สามตัวมีด้านในสี่ตัวนะฮะ ด้านในสี่ตัว ถอดเลยฮะเนี่ยถอดถอดฝาเครื่องออกมาแล้วครับเนี่ยพี่น้องดู ดูนะครับเนี่ยปะเก็นนะฮะมันเก่าครับ เก่าแล้วปะเก็นขาด ตอนนั้นผมถอดครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ถอดเปลี่ยนลูกปืนเฟือง พอดีไม่ได้ลงคลิปไว้นะครับ มันเลยประเก็นมันขาด มันก็เลยเยิ้มนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ ถอดตอนนั้นก็ ใช้ได้อันนี้เราก็ขัดถูๆเรียบร้อยครับสะอาดพอเราชอบแล้ว กันนี้ฮะใส่ประเก็นเลยง่ายๆไม่มีอะไรครับพี่น้อง ต้องรีบทำรีบเสร็จนะฮะผู้ช่วยผมเยอะฮะ ยืนเต็มหน้าบ้านไปหมดครับเด็กๆก็สไตล์ฮะอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันเด็กๆนะฮะ เราก็ถ่ายไปเนี้ย ขันน็อตเข้าไป ใส่ประเก็นแล้วขันน็อตเข้าไป อย่าตึงมือมากนะครับขาดนะครับน็อตอาจจะหลวมได้ อาจจะหวานขึ้นมาเลยตอนนี้เรื่องยุ่งเลยครับ เอาพอตึงๆมือนะฮะ สักแรงอึดใจหนึ่งนะฮะ ใส่เรียบร้อยแล้วครับอ่ะตอนนี้เราก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เราถอด อันไหนที่ทำแล้วผิดหูผิดตาฝีมือช่างก็ขอโทษช่างด้วยนะครับ บางทีอาจจะทำตรงนู้นไม่ถูกใจตรงนี้ไม่ถูกใจเขาเอ้ยตรงนี้ถอดได้ไงตรงนั้นถอดได้ไง ไม่เป็นไรครับของเราทำเองลองเองรู้เองครับ ไม่เป็นไรครับ บางทีช่างอาจจะบอกให้มันไม่ถูกวิธีก็ไม่เป็นไรฮะ เราทำได้ครับ ไม่เชิงพังครับ เราก็ทำของเราได้
ปล่อยมือปล่อยมือ
ขันแค่พอตึงมือเรารู้น้ำหนักมือเราครับ เอาพอตึงมือพอฮะ มันไม่มีมีอะไรมากครับเนี่ยพอเสร็จแล้วครับเรียบร้อย เราก็ลองวิ่งดูฮะเช็ค ว่ามันเยิ้มไหมครับออกไหมครับ ถ้าไม่ออกไม่เยิ้มใช้ได้แล้วครับ อลองไปวิ่งรอบดูนะฮะ น้ำมันเฟืองท้ายไม่ออกแล้วพร้อมใช้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อนๆก็ดูไว้เป็นพื้นฐานแค่นั้นนะ แค่นี้ก็จบก่อนฮะสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า